อ่าโอเค ตามปกคลิปน่าจะรู้แล้วจะเริ่มนะ
เอ๊ะ
เพราะว่าโดน spoil ไปตั้งแต่ปกคลิปเพราะว่า ไอ้ผมซื้อ deck บวกเก่าๆมา เพราะฉะนั้น นะฮะ <laughs> แน่นอน ซึ่ง เดี๋ยวเราจะเอาใบอีเวนต์มาเพิ่มด้วยเนาะ เพิ่มความสนุกสนาน ขออนุญาตเปิดเพลงนะฮะ
อืมดับก่อน
ไม่อนุญาตครับ
That's pretty cool
อ้าว
สวย
เล่นก็ได้คนเดียวแล้วไงดิ
<laughs>
อ้าวไหนบอกเพื่อนกัน
เพื่อความเสมอภาคเท่าเทียมไงล่ะ
ไม่
บวกสองไม่ โอเค
ให้มันให้
กูยอมโดนจับดีกว่า
ให้ ให้อะ
กูลามเพ ขี้ขี้โกงว่ะมันโอ้แต่ละ สวอป
เฮ้ย
โอ้ ไอ้เหี้ย มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟักไอ้เป็นไง
The Frog The Frog เฮีย
กูพูดกูพูดได้ไหมกูพูดได้ไหม
ทำไมอะ
<laughs> ในมือ
<laughs>
โคตร The Frog เลยวะโคตร The Frog เลย
เอาดิ เอาทำไมกูลงไม่ได้อ๋อ
เดี๋ยวกูรอ
ก็ก็ก็
เดี๋ยว
ลงผิดที
ก็นั่นแหละ
เดี๋ยวกูรอใบอีเวนต์ใบใหม่มากัน
มันโคตร The Frog เลยอ่ะเล่นเลยอีเวนต์อ่ะ
กูไม่มี
วายไม่มีนี่หว่า
กูว่าแล้ว
โอ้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 สวยเพื่อน
โอ้
ดมละเรียบร้อย
สวยเพื่อน
ทำไมไม่ส่งต่อวะ
ไม่มีโว้ยไม่มี
<laughs>
<laughs>
ฟังรู้เรื่องไหมไม่มี
โอ้อะไรวะ
กูไม่มี
กูใส่ใส่แว่นดำรอเลยแม่งเสียดาย
จองต่อได้ก็ดีเหมือนกัน
<laughs> มีแต่เอกันยังไงวะ
เป็นอะไรกันอะเป็นอะไรกัน
เอออ้าวไปไปไป
อ้าวหมด
เป็นที่อะไรเนี่ย
<laughs>
มาทาเวนนี่อีกแล้วเหรอ
แล้วก็ปีกบินไปหาผัวข้ารักกิจ
อ่า
ลงมาสิ ลงมา
เอา
<laughs> อะไรอ่ะ
เอาแบบสิ้นหวังจัด
โอ้
เฮ้ย
ก็ได้
จั๋วดิ
ได้ก็บ้าแล้ว <laughs> ฮ่า
เอ้า เอ้า
สวยครับ เอาคืนไปผมไม่อยากได้
เอ้า เดี๋ยว เป็นกระสือของคนเลยเหรอ
อ่ะ นี่
สวย
<laughs>
<laughs>
หก เก้า
กูมองให้เป็นหกวะ โอ้
สี่หก
เก้า
หก
หกเก้าห้าสิบสี่
หกสิบเป็นหกสิบ
เอ้ย
หกสิบเป็นหกสิบหก
หกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง
นั่นแหละ
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
หกสิบสี่อะ
เดี๋ยวพอแล้วไปแม่ไปแต่มะเขือเลย พอแค่นั้นแหละ
อ้าวไหนเพื่อนกัน
มึงแดกเหี้ยอะไรอยู่
เพียงชอบ
ไหนเพื่อนกันไงฮัลโหล
เออไหนเพื่อนกันไงฮัลโหล
โอ้ เดี๋ยวกูเปิดเพลงโซเวียตอัดหูแม่งเลย
สาย
เปิดกูเปิดเองมา
ขายย่อน่ะละ
อย่าอย่า
<laughs> ไม่ทันแล้ว
ใครกดวะ
โอ้ย
เอ้า
คาร์บาย มันคือสีอะไรกับข้างหน้านั่นอะ
นั่นดิ
เอาไงล่ะ
สีเทาไง
กูเปลี่ยนแม่งเลย
อ้าว
ไอ้ฮี งงอยู่แล้วก็งงกว่าเดิมสวย
แล้วใครมันลงใครมันลงเปลี่ยนสีฮะ
อ้าว
จะไปรู้ไหม
โอเค
โอ้ยเดี๋ยว มอง
อ๋อทำไมมีแต่สีฟ้า มีอะไรแต่สีฟ้า
เออแล้ว
อ๋อสีเขียวหนักกว่าเดิมอีก
โอเค กูนอนเล่นรอแล้ว
Destiny Draw ขอเหลืองดีขอเหลือง
ได้ไป
เออเออไม่มีเลยทีนี้ไอ้บ้า เหลืองขอเหลืองขอเหลือง
และสวย
อ่าได้เหลืองละเล่นอีเวนต์กันดีกว่า
อ่าสวย สวยกว่าเดิม
นี่ขอบคุณกูขอบคุณกู
บวกเก้ากู ก่อน
<laughs>
<laughs> สมหน้าสมหน้า
นี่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 
ฮาร์ปโลโค
อ๋อ
What?
แทบไม่เหลือแล้วล่าสุด Official เคกูต้องรับใช่ไหม บวกบ้านเอาสีที่เขาไม่มี
บวกบ้าง ก็โอเคเลือกถูกกว่า
เฮ้ย
แม่นจัด
กูมี
เอา
เป็นไง
ใบเดียว
ไปเพิ่มอีเวนต์ไป
ดิสออแกไนซ์ อ๋อไม่ยากเท่าไหร่
มัวซั่ว ให้ชีวิตมีความมืดจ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 ืด
เออสวย
จืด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 
คุณไม่ลงสีฟ้า
อ้าว
ชูดออนไลน์
ห่วย
อือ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 
อุ๋งอุ๋ง
อุ๋งอุ๋งนั้นชอบงับคุณ
อุ๋งอุ๋งแบบไหนวะ
ก็ได้เลยดิ
อุ๋งอุ๋งเหี้ยอะไรอ่ะ
กูชอบ
ลงฟ้ามาหน่อยดิ
กูไม่มี
อ้าว
ได้ได้ได้อ่าให้ฟ้า
เออมันต้องอย่างนี้สิ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ควาย
ร้องอีเวนต์นำส้นตีนอะไร
ขอบคุณมากขอบคุณที่ช่วยกู
ไอ้
very good
มารับไม่ได้ปะ
ไหนบอกเพื่อน
กู
เอาใหม่เอา
กัน
ต้องใส่แว่นกูต้องใส่แว่นหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ใหม่เอาใหม่
โอ้ วู้
จังหวะนี้บอกได้คำเดียวว่าอ้าวไหนบอกเพื่อนกัน
ควาย ควาย
เปิดมาได้สวยดิ
เปิด
เปิดมาซ้ำไม่ได้เล่นเลยไอเบน
เออ
อ้าว
เออไม่ได้เล่นเลย ไอ้วัน
เอายูวัน
รอโฟกัสยังเยอะไม่พออีกเหรอ
การจะไม่พอ
ยังเยอะไม่พออีกเหรอฮัลโหล
ได้ฮาร์ปโลโก้มาดิแบบ
ครับโอ้
เออแต่กูรออยู่
มา
เบลอ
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 เออ
เบลอ
ก็แค่เบลอ
ก็ก็ก็โคตรเบลออะ
เปิดเลยแล้วกัน
เชี่ยเขาเปิดวอลว่ะ
เอากลับไป
เขาโดนอินเวิร์ดว่ะ เขาโดนออปโปสิตว่ะ
เอวัน
ครับโลโก้
โอ้ไผ่ไอสัตว์ไผ่
อัพอะไร
กูรู้เลยเดี๋ยวแป๊บนึง
กูได้การ์ดตัวเองบอกว่าเรารู้สึกมันไม่สลับเลย
มันจะได้การ์ดได้ไงวะ
นั่นดิมันสลับแต่เกี้ย
บิดทุกดอก อะไรกันครับเนี่ย
โอ้โห กู
โอ้
กูไม่มีเขียวในมือเลย
อ้าว <laughs> เกือบแตกแล้วกูมีการป้องกันซะเลยเมื่อกี้
ดี ซี Direction
ดี ซี Direction มัวซัว
ใช่มันจะเป็น turn ของใครก็ได้
แต่ไม่ใช่เรื่องของกูแน่ๆเลยสภาพนี้ กูไม่ต้องเล่นแล้วมั้ง
<laughs> ดิดูดิกูลงรีเวอร์ไปมันก็มีผลที่อะไรอยู่
โอ้
เออ
เออจั่วซะจั่วซะ
เอวันดอสองดอ อ่ะไป
เออสวยเอาให้กูทำไมเนี่ย
ฟ้า ป้าบอ้าว เฮ้ยทำไมไม่มาเทิร์นกูเลยวะ
ไม่ให้เล่นฮะ
อะไรวะนั่นอ่ะ อ๋อ
เฮ้ย
โอ้
ทำไมกูเหลือสาม
ไอคน
บวกมันบวกมัน
คนปัจจุบันไง
Fuck
สวย
Destiny Draw มีจริงเว้ย
อ่ะลงเหลืองไปลงเหลืองไป <laughs> มันไม่มีเหลือง
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> เอ้า
กูเล่นกูต้องเล่นปะเนี่ยถามกูต้องเล่นปะ
เอ้า เริ่มเป็นสีไปเลย เอ้าโอเคมันไม่มีเขียวสวย
เฮ้ยกูไม่มีเขียว เอากู
เอ้า
กูลงไม่ทัน
สภาพ
อ่า เอาก็เอา
เอ้าแล้วกูโดนบวกเพิ่มอีก
ไม่มี
เดี๋ยว เฮ้ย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 คิดดีๆคิดดีๆ
กูใส่แม่งเลย
คิดดีๆคิดโอ้โห
กูใส่แม่งเลยจังหวะที่ไหลช็อตคอนเทนต์ ช็อตคอนเทนต์ is real
ที่อิสราเอล ฮีกอนเนอะฮีกอน กอนไปแล้ว
กู เอ้าทุก everyone everyone วู้
เฮ้ยชีเลสครับ รอต่อไป รอ รอ
รอต่อไป อ้าว อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว คนเลิกงานเหรอฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะ กูกด
ไม่ทัน
กูกดกูกดติดแต่ว่าเน็ตกูดีเลย โอ้โห
กดชาลิทันเมื่อกี้แต่มันรีเลย์เหมือนกัน
อี
เรียบร้อย ขอบคุณมาก คนเลิกงานกันเรื่องอะไรวะแม่งดูเน็ตกัน
ลองกด Ctrl Shift เอฟ เจ็ด ดู
Control Shift เอฟ เจ็ด ปิงโอ้สี่ร้อย
สี่ร้อย แป๊บ
โอ้โห ปิงกูไปตะกี้มีแวบไปเจ็ดร้อยด้วยปิงกู <laughs> ขอบมาก